Danke! Das war. Danke, das war's.
Jetzt Prost einmal zuerst. Gesundheit.
แม่จ๋าเฮ็ดไส้กรอกอีสานใส่วุ้นเส้น
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
Ja, ist ja klar.
โอเคกินได้ กินได้อือฮึ
Ich kann aber auch sagen, fünfzig Prozent von zehn Millionen.
กำลังอัดคลิปพอดี กินแหนมไส้กรอกอีสานใส่วุ้นเส้น มีข้าวเหนียวหุง มีแจ่วแล้วก็ผักต่างๆในสวนของเรานะคะ อันนี้ก็คือเรานั่งอยู่ในสวนหลังบ้านเนาะกำลังเฮ็ดคลิปอยู่พอดีพ่อบ้านมีสายเข้าคุยโทรศัพท์อยู่แม่จ๋าก็เลยจำเป็นต้องตัดเสียงออกค่ะพี่น้อง ไส้กรอกอีสานใส่วุ้นเส้นอันนี้คือสุกแล้วเรียบร้อยแม่จ๋าเอาใส่เตาอบนะคะ อบให้เขาเหลืองๆหอมๆจักหน่อยเสร็จแล้วก็เอามากินกับนี่ก็เป็นพริกในสวน ซึ่งเผ็ดมากๆค่ะพริกอันนี้นะคะ แล้วก็เอ่อแม่จ๋ามีบักเขือคืนสามหน่วยนะไปเก็บบักเขือคืนมากินนำสามหน่วยแล้วก็มีผักต่างๆในสวนหลังบ้านของเรานี่แหละนี่อันนี้จะเป็นผักแพรวนะคะน้องเล็กเพิ่นก็ขอกินนำเพิ่นก็แซ่บๆแม่จ๋าก็ลืมไปลืมแบ่งไว้ให้เพิ่นนะคะ หั่นพริกใส่พร้อมตอนที่แม่จ๋าคลุกเคล้าแหนมอะตอนห่อแหนมอะเออหั่นพริกหั่นกระเทียมคลุกเคล้าให้เข้ากันพร้อมนะแล้วก็ห่อแม่จ๋าก็ลืมไปเดี๋ยวรอบหน้าจะเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นมักกินคือกันเดะแล้วก็จะเป็นพวกอ่าส้มปลาที่เป็นปลาแซลมอนอิหยังพวกนี้น้องอเล็กเพิ่นก็มักนะคะ แต่ว่าเราต้องเอามาอบเอามานึ่งให้สุกก่อนที่จะให้เพิ่นกินนะคะแม่จ๋าเองก็บ่ค่อยกล้ากินดิบดอกเออก็ต้องเอามาเฮ็ดให้มันสุกก่อนค่ะ อันนี้เป็นบักเขือคืนกรอบดีดีค่ะ หลังจากกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้เข้าบ้านกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อสีพร้อมสีเอามาทาให้เพื่อนบ้านข้างบ้านนะคะ พี่น้องอ่าถ้าเบิ่งในคลิปจะเห็นว่ามันมีข้างบ้านที่เพิ่นฉาบปูนแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วตอนนั้นก็คือคารั้วต้นไม้ของเรา แล้วทีนี้อ่าเพิ่นก็บ่ได้ทาสีเพิ่นบ่ได้ฉาบต่อบัดนี้พอเรารื้อรั้วต้นไม้ออกเนาะก็จะเห็นแบบว่าอ่าบ้านเพิ่นน่ะบ่ได้ฉาบบ่ได้ทาสีอิหยังประมาณนี้เฮ็ดเฮ็ดแบบว่าไว้ครึ่งหนึ่งประมาณนั้นเนาะเออแล้วครึ่งหนึ่งบ่แล้วครึ่งหนึ่งประมาณนั้น แล้วทีนี้พ่อบ้านเพิ่นก็เลยอ่าหลังจากที่เราเฮ็ดรั้วใหม่ ก็เลยมีไอเดียว่าจะฉาบแล้วก็จะทาสีให้เพิ่นเพื่อความสวยงามฝั่งบ้านของเราอิหยังประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็เพิ่นก็แจ้ง อ่า เจ้าของบ้านไปแล้วล่ะ เพื่อนบ้านไปแล้วล่ะตั้งแต่ อ่า ปีที่แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวสักวันจะทำตรงนี้ให้เรียบร้อยให้อิหยังประมาณนั้น เพิ่นก็บอกว่าโอเคเฮ็ดได้เลยบ่เป็นหยัง แล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงก็เดี๋ยวบอก เดี๋ยวเพิ่นจะจ่ายให้ประมาณนี้นะ เออ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็เลยแบบว่าได้ อ่า โอกาสที่จะลงมือเฮ็ดแล้ว แต่ว่าแลงเนี่ย คืนนี้คือพ่อบ้านเพิ่นจะมีเล่นคอนเสิร์ตอีก เมื่อสองวันก่อนก็มีเล่นคอนเสิร์ตไปแล้ว แล้วมื้อแลงเนี่ยก็จะมีเล่นคอนเสิร์ต แต่ว่าก่อนจะไปเล่นคอนเสิร์ตคือว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินของใช้เข้าบ้าน แล้วก็แวะไปซื้อสีมาไว้พร้อมเนาะ หลังจากเล่นคอนเสิร์ตกลับมาแล้วคือว่าอาจจะอีกเช้าวันรุ่งขึ้นมีแดดเราก็อาจจะทาสีนะคะ และคืนนี้น้องเล็กอะจะไปนอนกับย่าเนาะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเพิ่นตกลงกับย่าอาทิตย์ที่แล้วย่ามานอนกับอเล็ก แล้วอาทิตย์นี้อเล็กก็ต้องไปนอนกับย่าประมาณนั้นเพิ่นตกลงกันนะคะ แล้วก็บังเอิญพอดีที่หมู่บ้านของย่าวันนี้ก็คือมีการแข่งฟุตบอล เพิ่นก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปอยู่กับย่าไปนอนกับย่าแล้วก็ไปเบิ่งเขาแข่งฟุตบอลพร้อม มื้อนี้เพิ่นก็เลยสิบ่ไปเบิ่งป๊าป๊าเล่นคอนเสิร์ตนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหน
I don't know, I forgot.
เอาลืมว่าจะไปไหน เราจะไปซื้อของช้อปปิ้งของกินของใช้เข้าบ้านกันค่ะ แล้วก็วันนี้อเล็กจะไปอยู่กับย่า จะไปนอนกับย่าใช่ไหม
Yeah.
แล้วก็แม่จ๋าไปดูป๊าป๊าเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหม
Yeah, you what?
อือฮึ
Why you not with me, Oma? You must take care with me, with Oma too.
You must take care Oma.
But I spielen.
Can yes. มาม่าจะต้องไปดูคอนเสิร์ตป๊าป๊าไง คืนนี้
Why?
คืนนี้หนูจะนอนกับย่า ใช่ไหม
Nah, nah,
หนูจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยเหรอ
nah.
แล้วจะเอายังไงสัน อะไรก็หนาหนาไม่ไม่ไม่ฮะ โอเคไปละ เดี๋ยวไปซื้อของก่อนค่อยว่ากัน แม่จ๋าเอาอ่าโยเกิร์ตกับข้าวโอ๊ตมากินพร้อมมื้อเช้าบ่มีเวลา ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง อาหารเช้ามื้อแรกของแม่จ๋า
Kim.
พอแล้ว
Geh mal.
อะโวคาโด
Arigato.
Danke บรอกโคลีอือฮึ สวยปะ
Yeah, I'll open.
อืม
Change or not?
โอ้ ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
Change or not? And I
เอาวางดีๆ
Big one.
โอเค Danke วางเบาๆด้วย เดี๋ยวช้ำอือฮึแครอทด้วยแครอทนี่ อย่า Danke ไปไปเลยไปเลย
Yeah.
แหละ เอามา
French potato.
ยะอือฮึ
French, French fries.
Danke
Ist das so?
Zwölf Millimeter.
Zwölf?
Mhm.
Bist du sicher, dass du zwölf Millimeter so magst, Papa? Du. Darauf, na? I need to put it back. Das Wasser.
ถือเลยไม่เป็นไรเราจ่ายแล้วมีบิลด้วย หนูก็ดื่มเลย อะไร ได้อะไร ฮะ
I
No.
ซื้อของกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็แวะมาซื้อสี เดี๋ยวจะเอาไปไว้ทาทาให้เพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเช้าของอีกวันนะคะ อันนี้กำลังนั่งทำความสะอาดอยู่ มื้อที่เราจะลงมือทาสีก็คือว่าผลปรากฏว่าบ่มีแดด อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์พยากรณ์บอกว่าจะบ่มีแดดเลย อากาศจะหนาวเย็นเนาะ อันนี้คือลุงนะคะ พี่ชายคนโตของพ่อบ้านเพิ่นมาซอยฉาบ ฉาบไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังตกแต่งขอบอยู่ด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวจะลงมือทาสีเลยมื้อนี้นะคะ เพราะว่ารอไปก็อากาศก็น่าจะหนาวเย็น แล้วก็บ่ค่อยจะมีแดดหรอกคิดว่าเนาะ ก็เลยทาไปเลยนะคะ แล้วคิดว่าเขาน่าจะแห้งง่ายอยู่ แต่ว่าขอแค่ว่าอย่าให้ฝนตกก็พอ มื้อนี้ก็เลยเดี๋ยวจะซอยฟ้าวพากันทาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปรับน้องอเล็กเลิกเรียนประมาณเที่ยงกว่าๆ ส่วนแม่จ๋าก็เดี๋ยวจะไปเฮ็ดกับข้าวรอ และตอนนี้ก็คือไปรับน้องอเล็กกลับมาละ กินข้าวเรียบร้อย เราทาสีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็สีเหลือนิดนึง พ่อบ้านเพิ่นก็เลยจะไปเก็บงานนะคะ ให้สีให้หมดเลย แล้วก็ส่วนแม่จ๋าก็มาเก็บผัก แม่จ๋าจะรื้อแปลง สำหรับผักแป้นตรงนั้นแม่จ๋าถอนออกนะคะ เอามาปลูกตรงนี้แทน แล้วก็ อ่าคิดว่าจะรื้ออ่าแปลงปลูกผักออกแล้วก็ปรับเปลี่ยนอิหยังต่างๆผักชีที่แม่จ๋าปลูกตรงนู้นน่ะแม่จ๋าก็เลยย้ายมาปลูกใส่กับผักสลัดนะคะ อันนี้ผักชีที่แม่จ๋าปลูกไว้ก็เกิดแล้วน่ะก็เลยเอามาปลูกร่วมกันเพราะว่าแม่จ๋าคิดว่า จะรื้อแปลงผักออกนะคะนั่นน่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือให้พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดไปก่อนส่วนแม่จ๋าก็เนี่ยเก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดส้มผักไว้ถ้ากินช่วงฤดูหนาวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าก็จะขุดดินตากดินไว้เอาไว้ท่าหว่านเมล็ดพันธุ์อิหยังต่างๆ เมล็ดผัก พวกผักที่แบบว่าเอ่อมักอากาศหนาวเย็นประมาณนั้นเนาะช่วงนี้ก็สามารถปลูกผักกินได้อยู่นะคะ เล็กๆน้อยๆพวกผักสลัดพวกผักอิหยังก็ปลูกได้อยู่คะน้าอ่ากะหล่ำอิหยังพวกนี้ที่มักอากาศหนาวเย็นก็สามารถปลูกได้เช่นกันเนาะเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะแม่จ๋าถ่ายไว้แล้วก็บ่ได้ลงเนาะแล้วก็เอามาลงรวบรัดตัดตอนใส่ในคลิปเดียวกันตั้งแต่ผักสลัดยังน้อยๆอยู่นั่นล่ะเออตอนนี้ผักสลัดก็ใหญ่แล้วแล้วก็ อ่าผักแปลงเนี่ยแม่จ๋าก็ถอนรื้อแปลงออกมาแล้วแล้วก็อ่าต่างๆ คือปรับเปลี่ยนหมดแล้วตอนนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็บ่ได้ตัดต่อลงจักเทื่อแม่จ๋าก็เลยเอามารวมในคลิปเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องเบิ่งก็อย่างงเด้อเพราะว่าอาจจะมีผักน้อยๆผักตอนโตหรือว่ารื้อออกแล้วนู่นนี่นั่นอิหยังประมาณเนี้ยเนาะก็จะประมาณนี้แหละคลิปสะสมหลายแฮงแม่จ๋าก็บ่ค่อยได้ตัดลงปานใดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีแปลงผักมีหม้องใดว่างๆแม่จ๋าก็คิดว่าอยากจะหว่านผักชีเพิ่มลงไปอีกนะคะ เพราะว่าอ่าพอหิมะละลายหมด เขาก็จะเกิดมาก่อนหมู่โดยที่เราบ่ต้องได้ไปขุดดินปลูกอิหยังเพราะว่าช่วงนั้นอากาศยังหนาวจัดแล้วก็ดินยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ดังนั้นถ้าเราหว่านอิหยังช่วงนี้ได้แล้วถ้าเขารอดหลังหิมะมาเราก็จะมีผักกินโดยที่บ่ต้องไปซื้อเขา และผักหลังหิมะละลายคือหวานกรอบมาก อย่างน้อยๆแม่จ๋าคิดว่าอยากจะปลูกกะหล่ำดาว ปลูกอ่าผักแคลคะน้าใบหยิก แล้วก็ผักชีนี่แหละต่างๆหลักๆเลยที่ขาดบ่ได้คือ เดี๋ยวเราต้องปลูกนะคะ เพราะว่าหิมะละลายแล้วเราจะได้มีผักกินนะคะ และปีนี้ เราก็จะบ่ได้ปลูกหอมกระเทียมนะคะ จริงๆแล้วถ้าใครอยากปลูกก็คือสามารถปลูกช่วงนี้ได้เลย ถ้าหลังหิมะละลายแล้วก็คือประมาณเดือนหนึ่งเราก็สามารถเก็บถอนได้เลยทั้งหอมทั้งกระเทียมนะคะ ถ้าเราปลูกในช่วงนี้ก็จะได้ถอนไวค่ะก็ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ